ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของอิ๋วชวนปลูกทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ เป็นวิดีโอ ที่มีเนื้อหาเนื่องจากว่ามีคอมเมนต์ส่วนตัวทัก ขออิ๋วเข้ามานะคะว่าให้อิ๋วพาชมสวนนะคะ แล้วก็พาชมที่พักของคนสวนคนนอนนานะคะว่ามีชีวิตความเป็นอยู่ยังไง และเราต้องใช้ทุนทรัพย์มากน้อยแค่ไหน ถึงจะมีโอกาสได้สัมผัสธรรมชาติแบบพี่อิ๋วบ้างนะคะ วันนี้ เจ็ดโมงเช้านะคะ แดดกำลังจะเริ่มแรงเลยต้องรีบทำก่อนที่แดดจะแรงนะคะ อิ๋วจัดให้ตามคำขอเลยนะคะ แต่ว่าจะขอแยกออกเป็นสองกรณีนะคะ ในกรณีที่จะใช้ชีวิตที่สัมผัสกับธรรมชาติ เผื่อใครที่มี เอ่ออยู่ในข่ายตรงกับข้อไหนมาฟังกันค่ะ วันนี้อิ๋วจะมาลองแชร์ประสบการณ์ไปพร้อมๆกับ พร้อมๆกันนะคะ ใครที่ทำสำเร็จแล้วหรือว่าคิดหรือกำลังคิดว่าจะทำ ก็สามารถ มาคอมเมนต์แชร์ ความคิดลงในวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ การตัดสินใจมาใช้ชีวิตสัมผัสธรรมชาตินะคะ แต่ละคนก็ต่างมีเหตุผลของตัวเองค่ะ ส่วนมากแล้ว ก็จะเป็นคนเมืองนะคะ ที่มีชีวิต การทำงาน ชีวิตทำแต่งานเนาะ บั้นปลายชีวิตอยากจะกลับมาอยู่บ้านหรืออยากหลบหลีกความวุ่นวายในเมืองหลวงออกมาใช้ชีวิต slow life ชิลๆนะคะ อีกส่วนก็จะเป็นคนที่ตกงานและกำลังมองหางานกำลังเลือกแนวทางที่จะสร้างรายได้ หรือมีรายได้หลักอยู่แล้ว อยากจะหาอาชีพเสริมนะคะ ทุกอย่างทุกข้อทุกคนนั้นทำได้นะคะ ทำได้ไม่เกินความฝันนะคะ ชีวิตแบบที่อิ๋วอยู่ทุกวันนี้เนี่ย อิ๋วไม่ต้องได้ พกพาทรัพย์หลักหมื่นหลักแสนมาทำนะคะเพื่อนๆ สิ่งที่ทุกคนควรมี ที่ต้องพกติดตัวอยู่ตลอดเป็นประจำก็คือความขยันนะคะสำหรับในส่วนตัวความคิดเห็นส่วนตัวของอิ๋วนะคะ ความขยันและความตั้งใจเท่านั้นก็พอนะคะ หากอยากได้มากก็ขยันมาก อยากได้น้อยก็ขยันน้อยเท่านั้นเองนะคะ อิ๋วแยกออกมาเป็นสองข้อหลักที่ควรคำนึงในการใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือใช้ชีวิตแบบ ชิลๆหลบหลีกชีวิตในเมืองที่วุ่นวาย ไม่มีหนี้มีสิน มีรายได้คงที่แล้วนะคะ เลือกที่จะมาอยู่แบบนี้เนาะ ส่วนข้อที่สอง เป็นชีวิตที่ตกงาน ไม่มีอาชีพ กำลังมองหาอาชีพที่จะสามารถสร้างรายได้เลี้ยงชีวิต เลี้ยงครอบครัว หรือมีงานประจำอยู่แล้ว แต่อยากจะมีอาชีพเสริม เนื่องจากรายได้ที่มีอยู่ ไม่พอเพียง กับภาระ ทั้งหลายทั้งปวงต้องผ่อนผัน ผ่อนโน่นผ่อนนี่ ค่านั้นค่านี้อะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆถามตัวเองเลยว่าอยู่ข้อหนึ่งหรือข้อสองนะคะ ในส่วนของข้อหนึ่งนะคะ ก็คงจะมีบ้าง แต่น่าจะมีส่วนน้อยนะคะ เอ่ออิ๋วคงไม่ต้องแนะนำอะไรมากนะคะ เพราะว่าในกลุ่มข้อหนึ่งนี้น่ะ หากว่าเราอยากจะทำมันก็ต้องทำได้อยู่แล้ว เพราะว่าเรามีเอ่ออะไรที่มั่นคงแล้ว เพียงแต่เราอยากจะมีชีวิตสโลไลฟ์เราถึงเลือกที่จะมาอยู่นะคะ หากเราอยากได้ไวเราก็รีบทำไวจ้างเขาเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เอ่อแต่มันก็ไม่ค่อยจะเข้า ในข้อที่แบบว่า ความพอเพียง หรือ ตามศาสตร์พระราชาของเราเท่าไหร่นักนะคะ เพราะว่าถ้าจ้างอย่างเดียว เอ่อ ถ้าเพื่อนๆจะมาสายนี้แล้วมันก็ไม่น่าจะเป็นคำตอบในการใช้ชีวิตสโลไลฟ์นะคะ ส่วนในข้อสอง เอ่อคงมีเพื่อนๆจำนวนมากเลยที่ตรงกับข้อนี้นะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นรวมกับอิ๋วด้วยค่ะ อิ๋วอยู่ในข้อสองนะคะเพื่อนๆ วันนี้อิ๋วเอ่อจะถือโอกาสบอกเล่าชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองมาฝากเพื่อนๆ เพื่อเป็นแนวทางให้ใครหลายๆคนนะคะ ที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน จะได้เกิดไอเดียแล้วก็เกิดกำลังใจ ในฐานะที่อิ๋วมีประสบการณ์ผ่านประสบการณ์ที่ยุ่งยากเหล่านี้มาแล้วนะคะ หลายปีแล้วนะคะ ถึงทุกวันนี้เอ่อ ไม่ใช่จะประสบความสำเร็จ ถึงจุดสูงสุดนะคะ ไม่ได้ร่ำไม่ได้รวนไม่ได้เก่งกล้าอะไรนะคะ แต่เพื่อนๆก็ลองฟังดูค่ะ เผื่อจะเป็นแนวทางได้นะคะ เริ่มจากอิ๋วเป็นแม่บ้านนะคะ เพื่อนๆเป็นแม่บ้าน อยู่ชีวิตเป็นคนเมืองมาตลอดนะคะ เพราะว่าสามีรับราชการนะคะ เอ่อมีลูกกำลังเรียนมหาลัย มีบ้านพักเป็นหลักเป็นฐานอยู่ในตัวจังหวัดอยู่อยู่จังหวัดมหาสารคามนะคะ อิ๋วมีพ่อแม่ที่แก่เฒ่าอายุ เจ็ดสิบสอง ปีแล้วทั้งคู่นะคะ อยู่กันคนละจังหวัดค่ะ พ่อแม่อยู่จังหวัดยโสธรนะคะ คืออยู่มาวันหนึ่งในช่วง สามปีที่แล้วนะคะ อิ๋วได้ข่าวว่าแม่ไม่สบายนะคะ อิ๋วก็เลยเดินทางมาเยี่ยมแม่นะคะ มาเยี่ยมแม่ เอ่อ พอกลับมาเห็นใจหายหมดเลยค่ะ แล้วก็เห็นหน้าแม่แล้วก็มีแบบ ความคิดแวบหนึ่งขึ้นมาว่า วันนี้เรากลับมาทัน มาทันมาเห็นมาได้พูดคุยมาได้ถามข่าวว่าแม่เป็นอะไรอยู่ยังไงสุขสบายดีไหมดีขึ้นหรือยังหายหรือยังอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเกิดวันหน้าล่ะ วันหน้าเรากลับมาไม่ทันล่ะเราจะทำยังไง นะคะ เอ่อ จะเอาเวลาไหนมาทดแทนบุญคุณพ่อแม่นะคะ มันก็เกิดความคิดอยู่ในใจนะคะ เอ่ออิ๋วก็เลย เกิดความคิดแล้วก็คุยกับลูกกับสามีนะคะเกินเกินเขา ขอเขาบอกว่าอยากจะไม่อยากกลับมาตอนที่มีคนโทรมาบอกว่าอิ๋วเอ้ยกลับมาดูใจพ่อแม่เด้อ เพื่อนจะไม่ไหวแล้วเด้อ จะกลับมาทันไหมอะไรประมาณเนี้ยอิ๋วไม่อยาก ไม่อยากเจอไม่อยากอยู่ในสภาพแบบนี้นะคะก็เลยบอกกับลูกกับสามีนะคะ ว่า ใจบอกไปตามใจคิดเลยค่ะว่าอยากกลับมาดูแลพ่อแม่ ในบ้านปลายนะคะอยากมี เอ่อให้พ่อแม่มีชีวิตที่มีเราเดินไปด้วยกันนะคะ อยากดูแลให้ถึงวันสุดท้ายไม่อยากจะแบบว่าถึงวันสุดท้ายแล้วค่อยวิ่งกลับมานะคะ ซึ่งอิ๋วโชคดีมากนะคะสามีกับลูกไฟเขียวเลยนะคะเห็นใจเห็นใจเมียเห็นลูกก็เห็นใจพ่อเออเออลูกก็เห็นใจแม่นะคะอยากจะให้แม่ทำในสิ่งที่แม่คิดไว้หวังไว้นะคะ เอ่ออิ๋วก็เลยกลับมานะคะกลับมาอยู่กับพ่อกับแม่กลับมาพร้อมกับมีภาระนะคะเพื่อนๆไม่ใช่มาแบบว่าร่ำรวยมานะคะอิ๋วกลับมาพร้อมภาระที่ยังคงมียังมีภาระที่ต้องกินต้องใช้ต้องมีรายได้ บ้านก็ต้องผ่อนแบบยาวๆนะคะเนื่องจากว่าสามีรับราชการเราก็ ชีวิตราชการนะคะเพื่อนๆบางคนก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์แบบอิ๋วก็น่าจะเข้าใจดีนะคะลูกก็ยังเรียนค่าใช้จ่ายก็ยังมีเนาะ อิ๋วก็มาอยู่บ้านดูแลพ่อแม่พร้อมกับว่าอิ๋วก็เป็นคนขยันด้วยเนาะ ต้องต้องต้องบอกเออไม่มีใครบอกนะคะบอกตัวเองเป็นคนขยันอยู่นิดนึงอยู่นิ่งไม่เป็นนะคะแล้วก็อยากจะมีรายได้ด้วยนะคะอยู่ดูแลพ่อแม่ด้วยมีรายได้ด้วยถ้าทำไปได้ควบคู่กันอิ๋วคงจะแฮปปี้นะคะอิ๋วก็เลยเริ่มทำเลยจากวันนั้นถึงวันนี้สามปีแล้วค่ะปีเนี้ย ปีที่สาม สามอ๋อสองกว่าเกือบจะเต็มสามแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็น เอฟ ซี ที่เคยติดตามชีวิตของอิ๋วอยู่เรื่อยๆในการปลูกผักทำนั่นทำนี่เก็บความรู้อะไรต่างๆที่เคยติดตามกันมาแต่แรกก็คงจะพอเห็นพอมองเห็นรูปร่างนะคะว่าอิ๋วทำสวนประมาณนี้พร้อมกับอยู่ดูแลพ่อแม่ที่แก่เฒ่าไปด้วยนะคะ อิ๋วมีรายได้ทุกเช้าออกเก็บผักออกไปขายเช้ามืดทุกวันตอนสายกลับมา เอ่อเหนื่อยก็พัก ไม่เหนื่อยก็ลุยไปเรื่อยๆนะคะชีวิตชีวิตเป็นแบบนี้ค่ะแบบที่เห็นเห็นเนี่ยเนาะ เอ่อ มันเหนื่อย <laughs> มันเหนื่อยมากกว่าสบายเพื่อนๆต้องบอกเลยนะคะ ไม่อยากให้เพื่อนๆแบบฝันมากนะคะ ว่าแบบ ไม่อะไรก็สวยงามไปหมด แต่ก่อนที่จะเห็นภาพสวยงามแบบนี้นะคะ เพื่อนๆต้องทำใจนะ การเกษตรนี่ไม่ใช่ชีวิตที่แบบสวยหรูเหมือนในภาพที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ต้องล้มลุกคลุกคลานอิ๋วนี่คลานไปเลยนะคะ บางทีปวดหลังปวดเอวมากๆ แต่ว่าเราทำทุกอย่างเพราะใจรักนะคะ มันก็เลยออกมาเป็นประมาณนี้ล่ะ ทุกอย่างทุกวันนี้ลงตัวหมดแล้วนะคะ ไม้หลักของอิ๋วเริ่มให้ผลผลิต อันไหนบางบางตัวที่พ่อแม่มาอยู่ก่อนหน้านี้แล้วอิ๋วมาลงปลูกไว้ก่อนตอนที่อิ๋วยังไม่กลับมานะคะ เช่นชะอมไผ่ มะนาวอะไรพวกนี้ค่ะ เอาลงไว้ก่อน อิ๋ววางแผนไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาถึง ก่อนหน้านี้มันก็จะเป็น แปดเก้า ปีนะคะ อันนี้อันนี้สามปีหลังที่อิ๋วมาทุ่มเต็มที่นะคะ จะได้ผลผลิตอย่างตามที่เห็นนี่คือข้างหน้านี่คือสามปีนะคะ ทุกอย่างที่เห็นนี่ค่ะเพื่อนๆอิ๋วนับหนึ่งทุกรายการนะคะอิ๋วไม่ได้แบบอย่างที่บอกในตอนแรกก็คือไม่ได้พกพาเงินทุนมหาศาลมานะคะ ทุกอย่างเริ่มนับหนึ่งเริ่มจากสิ่งที่ตัวเองมีนะคะ มีจอบมีเสียมอยากได้คลองก็ขุดลงไปขุดด้วยมือตัวเองนี่แหละไม่ต้องจ้างนะคะ เพราะว่าจ้างนี่หลักพันหลักหมื่นแน่นอนนะคะ เอ่อค่อยเป็นค่อยไปขายได้วันนี้ เหลือเหลือกินเหลือเก็บเหลือนิดๆหน่อยๆก็ค่อยซื้อมาเพิ่มเอานะคะ ไม่ว่าจะเป็น ผ้าปูสายยางอะไรพวกนี้อิ๋วทยอยซื้อทีละหน่อยทีละหน่อยทั้งหมดนะคะ พวกเมล็ดพันธุ์ก็ซื้อซองละสิบบาท อย่างที่บอกเพื่อนๆอยู่เสมอ เราจะไม่ทุ่มทุนแบบเยอะแยะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอิ๋วจะค่อยๆปลูกทีละน้อย มะละกอไปเห็นเขาขายต้นละสิบบาทยี่สิบบาท เงินเหลือนิดๆหน่อยๆอิ๋วก็จะทยอยมาทีละต้นสองต้นไปนะคะ ปลูกทุกวันทุกวันในพื้นที่ข้างหน้านี้มันก็ค่อยเต็มไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งปลูกทั้งดูแล เอ่อ ไม่ใช่ปลูกทิ้งปลูกขว้างค่ะ ปลูกแล้วก็ต้องดูแลด้วย ดูแลดีๆด้วยนะคะ เราถึงจะได้ผลผลิต เนื่องจากว่าภาคอีสานของเรานี้ถ้าปลูกทิ้งๆขว้างๆฝากให้เทวดาเลี้ยงหมดสิทธิ์เลยนะคะ เพื่อนๆต้องใส่ใจทุ่มเทเขามากๆ เพื่อนๆถึงจะได้ สวนที่สวยงามเขียวชอุ่มแบบที่ของอิ๋วพาชมอยู่ตอนนี้นะคะ รายได้ของอิ๋วนี่ในเรื่องเอ่อ มันตายตัว ถ้าอิ๋วอยากได้มากอิ๋วก็เก็บผลผลิตไปมากๆนะคะ ถ้าวันไหนมีเป็ดมีไก่มีปลา มีหอย มีไข่ ไปเสริมกับพวกพืชผักอิ๋วก็จะได้เงินมากขึ้นนะคะแต่ลำพังเฉพาะพืชผักนี่สี่ห้าร้อยถ้านั่นก็ก็ได้อยู่นะคะแต่ถ้าเรามีมีไก่มีปลา มีอะไรเพื่อนๆอยากได้หลักไหนก็ ขยันทำเอาก็ได้นะคะในส่วนถ้าเกิดใครมีภาระค่าใช้จ่ายที่เยอะก็ขยันมากขึ้นนะคะ ได้รายได้มาอิ๋วก็จะแบ่งออกนะคะสำหรับกินสำหรับเก็บสำหรับลงทุนต่อนะคะแจกแจงออกดีๆ วันได้เก็บก็ได้วันไม่ได้ต้องได้ใช้เยอะก็มีนะคะไม่ใช่ว่าแต่ละวันเก็บอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะคะ เป็นไปตามวิถีตามโคจรเขานะคะถ้าเก็บอย่างเดียวก็คงป่านนี้ก็คงจะรวยแล้วนะคะเพราะว่าได้รายได้ทุกวันเนาะแต่ว่าเราต้องกินต้องใช้นะคะมันมันก็มีทางของมันไปนะคะหมุนวนกันไปนะคะเพื่อนๆจัดบริหารจัดการดีๆ คิดว่า มาอย่างเงี้ยค่ะอยู่รอดแน่ๆนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆต่อไปจะเป็นในส่วนของที่อยู่อาศัยนะคะ ที่อยู่อาศัยนี้พ่อกับสามีนะคะช่วยกันทำทั้งคู่ไม่มีความรู้เรื่องช่างเลยนะคะอาศัยว่ารักจำ พ่อเคยไปช่วยเขาหยิบจับนั่นนี่ก็จำเอานะคะคุณสามีไม่มีความรู้แต่ว่าสนใจแล้วก็ชอบก็ศึกษาใน YouTube เพิ่มเติมนะคะ ของทุกสิ่งอย่าง ไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายอาศัยว่ามีญาติมีญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนฝูงนะคะใครมีอะไรเขาเขา เขาเห็นเราอยู่แบบพอเพียงแบบนี้เขา อย่างเพื่อนอยู่เนี่ยเอ่อเป็นเจ๊ร้านวัสดุก่อสร้างนะคะมีวัสดุอะไรที่ แตกหักชำรุด ขายต่อไม่ได้แล้ว เขาก็จะถามว่าเอาไหมอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สะสมเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็เอามาประกอบกันเป็นห้องน้อยๆของอิ๋วนะคะในส่วนที่เพื่อนๆเห็นข้างหน้านี้เราไม่ได้ตั้งใจจะทำเป็นที่อยู่อาศัยนะคะก่อนหน้านี้เราจะทำเป็นโรงรถนะคะโรงจอดรถพอคุ้มแดดคุ้มฝนนะคะ หลังคานี่ของเก่าๆเอามาประติดประต่อเอานะคะ เมื่อก่อนนี่มีแต่รถอยู่นะคะไม่มีคนอยู่ทีนี้พออยู่มาอยู่ ในส่วนของบ้านบ้านน้อยๆข้างหน้านู้นนะคะที่อยู่พาดูตอนเช้าค่ะเป็นบ้านของตากยายนะคะ นี่ของอิ๋วแยกออกมาอยู่โรงรถนะคะเป็นห้องน้อยๆเพื่อนๆมาเห็นในตอนแรก เขานึกว่าตาทำคอกหมู <laughs> นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะ เศษไม้เศษเอ่อไม้ฝาเชอร่าเป็นเพื่อน อนุเคราะห์มานะคะเอามาประติดประต่อ เห็นไหมคะเพื่อนๆมีสีนั้นสีนี้ ไหม สีนั้นสีนี้เอามาประติดประต่อ ได้เป็นห้องห้องหนึ่งนะคะ อันนี้ลงทุนเป็นศูนย์บาท เพราะว่าช่างพ่อกับสามีช่วยกันนะคะ ของอทั้งประตูหน้าต่างอะไรพวกนี้น้าๆให้มานะคะเอาพวกนี้ให้มาเป็นเศษบ้านเก่าของเก่าทั้งนั้นนะคะ เราเอามาทำเองค่ะ เนี่ยเดี๋ยวพาดู ของทุกสิ่งอย่างอยากได้อะไรก็ทำเอา ตัวอิ๋วเองก็ชอบปลูกต้นไม้นะคะชอบปลูกต้นไม้ชอบตกแต่งชอบอยู่สวยงาม ชอบความเป็นระเบียบชอบความเป็นระเบียบเนาะอิ๋วก็สร้างเอานะคะ นี่ซื้อลงทุนซื้อมาหน่อยเดียวแล้วเราก็มาปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์เอานะคะ เราอยากได้แบบไหนเราก็สรรสร้างเอานะคะ นี่ชีวิตความเป็นอยู่ของอิ๋วมีน้องๆบอกว่าเห็นแวบๆพี่อิ๋วพาชมหน่อย เห็นบ้านพี่อิ๋วแวบๆเป็นยังไงบ้าง หนูจะพออยู่แบบพี่อิ๋วได้ไหมเนี่ยค่ะ ดูอย่างนี้เลยเดี๋ยวจะพาไปดูที่ที่กำลังจะปลูกใหม่นะคะ ลงทุน สี่พัน บาทนะคะ อันนั้นคือลงทุนซื้อเพราะว่าขอขอจนแบบว่าไม่มีที่ขอแล้วก็เลยต้องไปซื้อ ขอจนเกรงใจนะคะ อันนี้อันนี้คือห้องที่อิ๋วอยู่นะคะ นี่เป็นห้องห้องห้องเดียวค่ะ เปิดเข้าไปข้างในก็ไม่มีสัมภาระอะไรค่ะ เป็นที่นอนอย่างเดียวค่ะ บางส่วนก็เก็บมาจากสารคามบ้านที่อยู่ที่นู่นนะคะ เก็บมาเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกของตัวเองนิดๆหน่อยๆนะคะอันนี้ตาเขาออกแบบให้เป็นที่นั่งพักผ่อนนะคะ เวลาเราเหนื่อยจากงานสวนนะคะ ส่วนข้างบ้านเป็นบ่อกบนะคะ ตาเลี้ยงกบกลางคืนนี่ร้องจนหนวกหูนะคะ นี่ตาทำที่นั่งให้ลูกนั่งชมกบนะคะ เผื่อญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมาก็มานั่งได้นะคะ นี่เป็นประมาณนี้นะคะ มีทั้งกบทั้งปลานะคะ อยู่ในนั้น นี่อันนี้คืออยู่ง่ายแบบเนื้อแท้เลยนะคะ เป็นชีวิตความเป็นอยู่จริงๆของอิ๋วเลยค่ะอ่ะทีนี้อิ๋วจะพาไปดูพ่อกับตากำลังพากันช่วยกันทำนะคะ พอดีว่าหลานชายจะทำที่ให้หลานชายอยู่ เพราะว่าแม่อยู่ แม่กับพ่ออยู่ห้องน้อยๆนะคะ หลานมาไม่มีที่อยู่ตาก็เลยคิดจะทำเพิ่มให้นะคะ เผื่อหลานปิดเทอมนะคะ อันนี้เป็นไม้เก่าๆนะคะ ไปขอซื้อจากเพื่อนเพื่อนรื้อมาจากบ้านนะคะ เขาขายให้แบบถูกๆนะคะ งบ สี่พัน บาทนะคะ ทั้งฝาทั้งไม้ทั้งสังกะสีนะคะ ส่วนของโครงนู่นเห็นไหมคะ พ่ออิ๋วอะเจ็ดสิบสองแล้วนะคะ อยู่บนหลังคานู่นน่ะกำลังทำโครงโครงนี่ใช้ไม้ยูคานะคะเพื่อนๆ ไม้ยูคานี่มีประโยชน์มาก เพื่อนๆถ้ามีที่นะปลูกไว้สักต้นสองต้นสามต้นไว้หัวไร่ปลายนาเราอะค่ะ เวลานั้นอะใช้ประโยชน์จากเขาได้ทั้งหมดนะคะ ไม่ไอ้พวกเสารั้วเสาอะไรเนี่ย เป็นไม้ยูคาแล้วเราปลูกครั้งเดียวตัดแล้วปีหน้ามันก็แตกแตกแตกออกมาใหม่อะค่ะ นี่นี่เพื่อนดู อันนี้ใช้งบแค่ สี่พัน บาทนะคะ ไม่รวมค่าแรง ค่าแรง ค่าแรงช่างในช่างของเราเองนะคะ ข้างหลังก็เป็นสวนนะคะ เดี๋ยวพอทำสำเร็จแล้วเดี๋ยวอิ๋วจะมาอัปเดตให้ดูว่าเขาจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะสำหรับกระท่อมน้อยงบ สี่พัน บาทของเรานะคะ ตาโบกมือแน่ ไปเออนั่นอ่ะเจ็ดสิบสองปีนะคะ <laughs> แข็งแรงมากค่ะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเป็นสิบเลยเดินทุกวันแข็งแรงนะคะโอเคค่ะนี่แหละสำหรับชีวิตสโลไลฟ์ในแบบของอิ๋วนะคะที่ฝ่าฟันมาจากที่ไม่มีอะไรเลยในช่วง สามปีแรกนะคะล้มลุกคลุกคลานทุกวันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะ เผื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนที่ ที่แบบว่าไม่มีอะไรเลยเหมือนอิ๋วนะคะลุกขึ้นมาทำนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆต้องค่อยเป็นค่อยไปตามศาสตร์พระราชาของเราเลยนะคะท่านทรงสอนว่าเดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำทำทีละอย่างนะคะเหมือนของอิ๋วเป๊ะเลยอิ๋วยึดตามหลักนี้เป๊ะนะคะทำทีละอย่างมีแล้วค่อยซื้อไม่มีก็ไม่ซื้อเราจะไม่สร้างหนี้หนี้ที่เรามีเราค่อยๆปลดไปทีละน้อยละน้อยนะคะสักวันถ้าเราไม่เพิ่มขึ้นมาใหม่มันจะค่อยๆหมดไปนะคะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่ มีชีวิตคล้ายๆอิ๋วนะคะ ฝ่าฟันให้สำเร็จแล้วก็สู้ไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าใคร เรื่องสำหรับเรื่องการเกษตรอิ๋วปลูกแล้วก็สร้างรายได้ยังไงก็คอยติดตามในวิดีโอนี้นะคะอิ๋วจะเอาประสบการณ์ตรงของตัวเองนะคะมาร่วมแชร์ร่วมให้ความรู้ไปด้วยกันนะคะ เราจะได้ สำเร็จไปด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะข้างหน้านี่ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ขอบคุณที่เพื่อนๆติดตามรับชมนะคะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อยู่ด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ